การปิดโรงเรียนพร้อมกับการปิดเมืองเนี่ยอันนี้ก็จะมีผลกระทบหลายอย่าง
เราไม่สามารถที่จะปิดประเทศ ปิดสังคม หยุดโรงเรียน หยุดโรงงาน ซึ่งอันนั้นจะมีผลเสียหายเยอะมาก
ตั้งแต่เรื่องของการสูญเสียการเรียนรู้ที่เรียกกันว่า learning loss การไม่ได้ไปโรงเรียนก็คือการขาดโอกาสในการเรียนรู้ที่สำคัญอย่างหนึ่งมีผลกระทบต่อการเรียนรู้พอเกิดการปิดมหาวิทยาลัยโรงเรียนแล้วต้องเรียนออนไลน์กันคุณภาพของการเรียนออนไลน์ในสภาวะที่หลายที่ไม่พร้อมก็เรียกได้ว่าคุณภาพคงจะตกลงไปแต่สำหรับเด็กเล็กเล็กมากๆนะครับเช่นเด็กปฐมวัยหรือเด็กชั้นประถมนี่นะครับการเรียนรู้ออนไลน์นั้นยิ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลย การศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าพบว่าทุกวันที่ปิดการเรียนสำหรับเด็กอนุบาลไปการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นแทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นถ้าปิดโรงเรียนไปวันหนึ่งก็แปลว่าการเรียนรู้หายไปวันหนึ่ง ที่โรงเรียนเป็นเสมือนที่พึ่งพิงแล้วกรณีของประเทศไทยมีเด็กจำนวนหนึ่งซึ่งฐานะไม่ดีแล้วต้องอาศัยเงินช่วยเหลือในการได้รับอาหารกลางวันมันมีความเสี่ยงขึ้นมากมายถ้าไม่ไปโรงเรียนมีการตกหล่นออกจากระบบอาจจะทำให้เด็กๆจำนวนหนึ่งไม่เรียนหนังสือต่อโอกาสที่จะมีรายได้ดีขึ้นยกระดับฐานะทางสังคมในอนาคตก็จะสูญเสียไปด้วยเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงจะเกิดแผลเป็นในระยะยาว
ถ้าเผื่อเราจะรอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาเหมือนเดิมเลย มีจำนวนติดเชื้อนิดหน่อย มีคนบาดเจ็บเจ็บหนัก น้อยๆอะไรเนี่ย คงต้องใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องล็อกดาวน์ไปยาวๆ ซึ่งมันเกิดความเสียหายเยอะ โดยความเห็นแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเปิดโรงเรียนได้ แต่อาจจะต้องมีการประเมินสถานการณ์ แล้วก็การประเมินความพร้อมต่างๆ ขึ้นอยู่กับความพร้อมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่ อย่าใช้เกณฑ์ทั้งประเทศ ให้แจกแจงไป ให้แต่ละพื้นที่เขาไปประเมินสถานการณ์ของเขานะครับ ทางโรงเรียน ชุมชน แล้วก็สาธารณสุข หารือกันนะครับว่าของเราพร้อมไหม ถ้าพร้อมก็สามารถเปิดได้เลย ชุดตรวจมีประโยชน์ควรจะต้องมีติดโรงเรียนนะแล้วก็ฝึกให้ครูสามารถใช้พวกนี้ได้หารือกันระหว่างสาธารณสุขกับโรงเรียนงั้นถ้าเผื่อ เรามีชุดตรวจ ที่รู้เร็วตรวจแล้วพบว่าติดโควิดเราก็จะได้ดำเนินการต่อไปแยกเด็กออกมา อย่าให้เด็กมาคละกันจนเกินไปเด็กป.1 ก็อยู่ในส่วนของป.1 อย่าให้ข้ามมาถึงป.2 ป.3 ป.4 อะไรเนี่ยอย่าให้มีการทำกิจกรรมร่วมกันมันอาจจะทำให้เกิดการระบาดที่ข้ามห้องข้ามชั้นอะไรได้ง่ายนะครับแล้วก็เรื่องแมสก็ยังสำคัญเด็กคงจะต้องสวมแมสตลอดเวลา เรามีเด็กติดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 170,000 คนนะแต่เด็กกลุ่มนี้จะมีอาการน้อยมากหรือไม่มีอาการเลยมีเสียชีวิตซึ่งคิดเป็นอัตราการป่วยตายเนี่ยก็ต่ำมาก 0.008 แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวเหมือนผู้ใหญ่เป็นเด็กที่มีโรคหัวใจ มะเร็งเราน่าจะใช้วัคซีนในการลดการเจ็บหนักการตายเรามีเด็กนักเรียนทั้งหมดประมาณ11ล้านคนใน11ล้านเนี่ยเรารู้ว่าคนไหนมีโรคปอดโรคหัวใจโรคมะเร็งเราฉีดให้กลุ่มนั้นถ้าได้เงื่อนไขอันนี้พอเปิดโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนให้เด็กเนี่ยนะครับระยะแรกเนี่ยฉีดให้กับเด็กที่มีโรคประจำตัวก่อนแต่ไม่ควรจะใช้เรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเด็กทุกคนไม่ได้รับวัคซีนเราไม่สามารถที่จะเปิดเรียนได้ไม่จำเป็น ครูบุคลากรนี่ก็เป็นข่าวดีคือบุคลากรกับครูเนี่ยดูเหมือนฉีดไปพอสมควรแล้วนะ 50-60% แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อกลุ่มนี้ได้ฉีดเพิ่มขึ้นไปเป็น 70-80% ก็น่าจะเปิดได้ คนกลุ่มแรกที่จะต้องได้วัคซีนคือคนที่ถ้าเผื่อเขาติดเชื้อแล้วเขาเจ็บหนักเขาตายก็คือกลุ่มคนสูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัวข้อมูลชี้ชัดเจนว่าถ้าคนกลุ่มนี้100คนติดเชื้อเนี่ยนะครับจะตายประมาณ10 ถึง 12 คนถ้าเป็นไปได้กันยายนเนี่ยเร่งฉีดให้ได้ 70% เลยพอฉีดเสร็จปุ๊บก็ถอยอายุลงมาเป็น50ถึง59 40ถึง49ด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้คนที่มีความเสี่ยงต่อการเจ็บหนักการตายจะไม่เป็นภาระให้กับโรงพยาบาล และสุดท้ายก็ดูสถานการณ์ในพื้นที่ ถ้าเผื่อพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีขีดความสามารถในการรับผู้ป่วยอาการหนักเตียงยังว่างอยู่เยอะ อันนั้นก็ทำให้เราเบาใจได้ขึ้นอีก สมมุติว่าเปิดเรียนแล้วมันจะมีการติดเชื้อขึ้นมาเพิ่มขึ้นบ้าง แต่มันไม่เป็นภาระจนเกินไปมันก็ต้องหารือกันระหว่างสาธารณสุข โรงเรียนแล้วก็ชุมชน คือโควิดจะอยู่กับเราไปอีกนานนะ และมันจะเปลี่ยนสภาพจากการที่เป็นโรคระบาดใหญ่ๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่น เหมือนไข้เลือดออก เหมือนไข้หวัดใหญ่ บางปีมีมาก มีบางปีมีน้อย เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยจะต้องออกแบบการเรียนการสอนที่มีความยืดหยุ่นนะ ซึ่งถ้าเราสามารถปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาได้นะครับ โควิดมันสอนให้เราคำนึงถึงเรื่องการอยู่ร่วมกันแบบเป็นสังคมงั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้สำคัญมากที่เด็กๆควรจะต้อง เรียนรู้